การโบราณแปลว่ากรรมโบราณเปิ้นตึงเล่าโจทย์ขานหูหูกันทั่วไป แต่งงานมีลูกลูกกวนตัว แม่ยิ่งมีผัวผัวกวนใจ กรรมโบราณบ่ได้บอกไว้เฮียป้อใจมีเมียและเมียจะกวนอะไร จริงมันท่าจะจริงเฮามีลูกแม่ยิงบาใจลูกป้อใจ กลัวตัวเฮาตึงกลัวลูกมันกวนตัวกวนอกกวนใจ วันนี้เป็นวันเกิดแม่มันตั้งใจไว้เมื่อตอนกลางวันจะเอาใจแม่มันมอบสักสองยามไป
แม่มันแม่มัน วันนี้วันเกิดแม่มันนะอย่างนอนบินแน่ปะต้องปุ้นนะ
โอ้ย หูแล้วนะ
ป้อป้อ
เออนั่น
ห่านมันหยังฮ้องดังหะป้อ
ห่านคอมันยาวแล้วลูก
แล้วอึ่งแล้วป้อบ่จ้ามีคอมันยังฮ้องดัง
อึ่งปากมันกว้างมันก็ฮ้องดังอะกะ
แล้วไก่แล้วป้อปากเลี่ยมจิลิมันยังขันดังหะป้อ
โป้พอดึกพอดื่นนะบัดรับมานอนอืมบุญ
สองยามพันไปบทตันมึงเวลาตีหนึ่งลูกคงหลับสบายแต่ตาก็มันบ่ยอมรับเป็นกระสายกระซับบึดก็ความบึดก็ง่ายดึกแล้วลูกคงบอกกวนใจ ป่านนี้ลูกคงหลับสบายพอจะวาดรถลายเอาลูกพอใจสักคน
แม่มันแม่มันรับหรือยังฮะอะจิละกึย
นอ
จึกกึกจึกกึย
ลูกบ่หลับเตือนนะ
รับแล้วตีหนึ่งแล้วนะ
ป้อป้อ
เออนั่น
เป็ดมันยังลอยน้ำได้หะป้อ
เป็ดมันมีขนแล้วลูก
แล้วบะเป้าเหรอป้อบะจ้ามีขนมันยังลอยน้ำได้
บ่เป้ามันมีเปลือกเปลือกมันหุ้มขนอยู่ทางในฮะเหรอ
เออป้อแล้วหน่อไม้มันยังบูนออกดินได้หะป้อ
ก็นอมันแข็งปลายมันเลี่ยมมันก็บูนออกดินได้กับลูก
แล้วเฮ็ดละป้อปลายบะจ้าเลี่ยมมันยังบูนออกดินได้
โป้พอดึกพอดื่นนะบัดรับมานอนอืมบุยบ
กวนตัวเหียแต่ลูกเฮาตั้งแต่ดึกยันเจ้าใจป้อเฝ้ากังวล เมียจ่าแม่มันเปิ้นว่าบ้านลุงปั้นที่อยู่ลายถนน งัวเปิ้นเกิดมีเข่าออกตั้งก้น มีสองขาซ้ำหน้าตาเหมือนคนขาหนึ่งจี้ขึ้นบนขาหนึ่งจี้ลงดิน
ลูกลูกเว้ยแจ้งละไปพองัวลุงปานเปิ้นเกิดไปมีสองขาซ้ำหน้าตาเหมือนคนเหียนะเปิ้นแวดพอกัน
แต่กะแต่กะแต่กะป่อมัน
อืม
อุ้ยข้าอย่างเป็นดีแค่หันก้อยกับเดี๋ยวข้าจะไปพอตึงอีน้อยเนอะ
โอ้ยอันนี้ก็ได้เนาะเปิ้นอู้กับละอ่อนพุ่นน่ะ
โอ้คนใหญ่ก็แค่หันเหมือนกันเหรอป่อมันโอ้ไปกำอย่างใดป่ะป่ะอีน้อยลูกอีแม่จะไปตัวมึงป่ะลูกลูกลูก
ก็เดียวนะโอ้ยแม่มันเอ๊ะเข็ดคนบอกหูใจคนน่ะก็เดียวนะโอ้ยคือเออออกไปพุ่นละ <sighs> เปิ้งเปิ้นว่ามีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจมีเมียเป็นว่ากวนประสาท เบียบ